รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
อยากให้
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand
ผลักดันให้ความคลางแคลง
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
เมื่อแผ่นดินที่ยืนอยู่นี้
All New Fortuner New Legend of the Pride
แล้วทำไม
สวัสดีค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักเพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดิน กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ทุกคืนวันศุกร์4 ทุ่มตรงแบบนี้ทางช่อง NBT นะคะ รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการเชิดชูหน่วยงานหรือบุคคล ที่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดินค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า วันนี้สถาบันพระปกเกล้าพาเรามาพบกับพิธีบรมราชาภิเษกที่ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับยุคสมัย จากตำราซึ่งมีในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ มามีการปรับเปลี่ยนขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นรัชสมัยที่ยังคงดำรงพระราชพิธีและพระราชกุศลต่างๆ โดยยังคงยึดถือปฏิบัติตามแบบโบราณราชประเพณี แต่ในขณะเดียวกันในรัชสมัยของพระองค์ก็ได้เริ่มมีวิธีใหม่ที่เกิดขึ้นในบริบทของงานพระราชพิธี นั่นคือการปรับรูปแบบและขั้นตอนของพระราชพิธีบางพิธีให้เหมาะสมกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกถือเป็นพระราชพิธีแรกในรัชกาลของพระองค์ ด้วยการปรับรูปแบบให้มีความเหมาะสมกับยุคสมัย พร้อมทั้งได้มีการเพิ่มขั้นตอนที่สำคัญบางอย่างเช่น การสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินี ให้มีความเป็นรูปธรรมมากกว่าการประกาศสถาปนาเท่านั้น เพื่อให้ดูงามสมพระเกียรติยศ ด้วยการพระราชทานน้ำพระมหาสัง และทรงเจิมที่พระนราชให้กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี จากนั้นพระองค์ทรงประคองขันทรงโปรยบรรจุดอกพิกุลเงินทองตามรายทางที่ทรงเสด็จพระราชดำเนิน นอกจากนี้การเสด็จออกสยบัญชรณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินี เพื่อทรงรับการถวายชัยมงคลจากราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ท้องสนามหลวงหน้าองค์พระที่นั่ง ซึ่งการปรากฏของทั้งสองพระองค์ทางพระระเบียง หรือพระบัญชรพระที่นั่งของพระคู่ขวัญ เพื่อให้ราษฎรที่มาชุมนุมได้เฝ้าชมพระบารมีนั้น อันเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และแรงสนับสนุนที่ประชาชนในประเทศนั้นมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ซึ่งการเสด็จออกให้ประชาชนเฝ้าทางพระบัญชรเช่นนี้ ได้กลายมาเป็นราชประเพณีปฏิบัติสืบมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า